เนื้อหาสไลด์ไปมานะคะ จะสลับเนื้อหาสไลด์ไปมานะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะเอาละค่ะ เริ่มเลยนะคะ normal เป็นแบบโดยทั่วๆไปนะคะ ประโยคที่ 1 I haven't seen you in age. I haven't seen you in age แปลว่าเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ฉันไม่ได้เจอเธอนานเลยนะ I haven't seen you in age ฉันไม่ได้เจอเธอนานเลยนะคะ นี่คือประโยคที่ 1 แต่ถ้าเราจะพูดให้มันเป็น native เราจะพูดประโยคที่ 1 ของหน้า native เราจะพูดว่า long time no see ข้อที่ 1 นะคะ long time no see ก็คือไม่ได้เจอกันนานเลยนะ long time no see โอเคนะคะ get นะคะ ต่อไปเราจะไปข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 ถ้าเป็น normal โดยทั่วๆไปนะคะ I don't have money. I don't have money ฉันไม่มีเงินนะคะ I don't have money ฉันไม่มีเงิน นี่คือแบบโดยทั่วๆไป ถ้าเราอยากจะพูดคำว่าฉันไม่มีเงิน ให้ดูเป็นเจ้าของภาษามากๆ คุณจะพูดว่า I'm broke นะคะ I'm broke นะคะ I'm broke ก็คือ I'm broke ฉันไม่มีตังค์เลยนะคะ I'm broke ฉันไม่มีตังค์เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ Let meet today นะคะ Let meet today ก็แปลว่า let meet today ก็แปลว่าเดี๋ยววันนี้เราไปเจอกันหน่อยนะ Let meet today เราไปเจอกันนะ Let meet today นะคะ อยากให้ฟังดูเป็นเจ้าของภาษาคุณก็จะพูดคำนี้นะคะ Let catch up today. Let catch up today นะคะ ก็แปลว่าเดี๋ยวไปเจอกันนะ วันนี้นะคะ Let catch up today ต่อไปนะคะ เราเดินทางมาถึงประโยคที่ 4 ค่ะทุกคน ประโยคที่ 4 นะคะ Send me a message later. Send me a message later ก็คือเดี๋ยวส่งข้อความให้ฉันหลังจากนี้นะ Send me a message later ส่งข้อความให้ฉันหลังจากนี้นะคะ โดยทั่วๆไปนะคะ ถ้าคุณอยากให้ฟังดูเป็นเจ้าของภาษานะคะ คุณก็จะพูดว่าในข้อ 4 ที่โชว์อยู่ตรงนี้นะคะ Hit me up later. Hit me up later นะคะ Hit me up later นั่นเองนะคะ ได้ไหมคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 ก็คือ I made a big mistake. I made a big mistake เฮ้ย แปลว่าฉันอะทำผิดพลาดมากๆเลย I made a big mistake คือฉันทำผิดพลาดมากๆเลยนะคะ I made a big mistake นะคะ ถ้าพูดแบบโดยทั่วไปนะคะ อยากให้ประโยคนี้นะคะ เป็นความเป็น native มากๆ จาก I made a big mistake นะคะ I made a big mistake คุณสามารถพูดได้ว่า I screw up นะคะ I screw up. I screw up ก็คือเวลาคุณทำเรื่องอะไรพลาดมา I screw up. I screw up คือฉันอะทำผิดพลาดมากๆเลยนะคะ ก็ ประมาณนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะคะ และถ้าใครนะคะ รู้ตัวว่าภาษาอังกฤษอ่อนมากนะคะ พื้นฐานไม่แข็งแรงเลยนะคะ แล้วก็อยากจะเรียนภาษาอังกฤษแต่ว่ายังมีงบประมาณจำกัดนะคะ coachrapat มีคอร์สภาษาอังกฤษระดับที่1นะคะปูพื้นฐานทั้งหมด 21 เรื่อง 21 บทเรียนนะคะ เรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะคะ สมัคร 1 ครั้งนะคะ สามารถที่จะเรียนได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ คอร์สเรียนเป็นรูปแบบวิดีโอนะคะ ปูพื้นฐานให้ทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่มัธยมต้นมัธยมปลายเรียนได้นะคะ ราคาลงทะเบียน 399 บาทนะคะ ก็สามารถสนใจเนี่ย ใครสนใจนะ ทักไลน์แอด coachrapat ปิดที่โชว์อยู่ตรงด้านบนแล้วก็ตรง bio ได้นะคะ เอาละค่ะ หวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์ทุกคนนะคะ หวังว่าประโยคต่อไปนี้จะทำให้คุณเอาไปเข้าใจภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้มันในชีวิตประจำวันได้นะคะ เจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีฝันดีนะคะ